สวัสดีค่ะ วันนี้เหมือนก็ออกมาเดินพักผ่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้มันมีอะไรพิเศษจะพาทุกท่าน ไปดูนะ ก็คือ อวันนี้เหมือนจะพาไปเลี้ยงมดนะคะ มดดำ เป็นมดป่าของประเทศสวีเดนเนาะ ซึ่งอาหารบางครั้งนะคะ เศษอาหารที่เหลือ เวลาที่แบบเราเหมียวตัวเหมียวเองนะคะ ปอกผักหรือว่าเปลือกผลไม้อะไรเหลืออย่างนี้นะคะ มันก็จะเก็บไว้แล้วก็เดินในป่าใกล้ๆบ้านนะคะ เอามาวางไว้ที่บ้านของมดนะคะ ดีกว่าจะทิ้งลงถังขยะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูด้วยกันเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะเหมียวไม่ได้พกเป็นเศษอาหารมาค่ะ แต่เป็น เดี๋ยวให้เห็นหน้าเห็นตากันก่อน แต่ว่าเป็นไก่หยองนะคะ เป็นขนมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ เขาจะยังเยอะเหมือนทุกๆครั้งที่เหมียวมาหรือเปล่านะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ วันนี้ พาทุกท่านมาชม มด ประเทศสวีเดนนะคะ ตัวโตตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ หลายๆท่านมองเผินๆอาจจะคิดว่าเป็นปลวกนะคะ ไม่ใช่ปลวกนะคะ นี่คือมดค่ะ เขาอาศัยอยู่บนตอไม้นะคะ ใช้ตอไม้ทำบ้านเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมดสุสานค่ะ มาเดินที่ สุสานฝังศพโบราณนะคะ ก็เลยมาเจอพอดี นะคะ เราก็อย่าไปใกล้หรือว่าเอาไม้อะไรไปแหย่เขานะคะ เราก็แค่นั่งดูเฉยๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปทำอะไรเขาอย่างนี้เขาก็จะ มารุมได้นะคะ กัดเราได้ค่ะ ต้องดูชัดๆค่ะ มดจริงๆนะคะ เขาขยันนะคะ มีนางพญาน่าจะอยู่ข้างในเนาะ แต่ว่าแบบคงไม่ ไม่ไปรบกวน ไม่ไปขุด ไม่ไปพังบ้านเขานะคะ ธรรมชาติของเขา เดี๋ยวเหมียวจะมาลอง เหมียวจะลองแบ่งอาหารให้เขานะคะว่า เขาจะมี พฤติกรรมการ ตอบสนองแบบไหนนะคะ อืม อ่า อุ้ย โอเค มีเขาได้กลิ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวพกขนมมานะคะ ก็เลย ลองแบ่งเขาดูเนาะ